อ่า <laughs> รถมีเครื่องเสียงไหมอ๋ออยากห้องไห้ดิคำถามนี่
ก็สูงเท่านี้
สวัสดีจ้าแพรวพราว วันนี้จะมาทำอะไรจ้า
ขี่รถฉันสิ
ป้าเราจะมาเทสรถ บิ๊กเมาเทนเพื่อน มา
ที่จริงน่ะ
เคยขับหรือยังนี่ยังไม่เคย
ที่จริงนะฉันว่าฉันจะแบบ ถ้าขับรถคันนี้นะฉันต้องแต่งตัวแบบคาวบอย
เหรอ
อืม
อืม
แบบเท่ๆ
หนู
แบบว่าใส่
ไม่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 ค่อยดูอ่ะเอาสวยๆแล้วขับแล้วนี่ไม่ค่อยแบบเท่แต่งเป็นผู้หญิงสวยๆแล้วก็ถ่ายแบบนี้จะเท่หันค่าบ่อยมันก็เท่โพดแล้วเว้ยมันก็ล่นกันไม่อย่างพอดี
แต่ฉันก็อยากเท่ไง
โอ้
ป้าหล่อขึ้นใหญ่แท้
ใหญ่มาก
ใหญ่ก็เราต่อมบ่นี่
ใหญ่กว่านั้นเนาะ
หล่อมันนี่ โอ้ย
ป้าได้ปีนขึ้นเอา สูงเวอร์
นี่พ่อ
อะไรจ๊ะ
บอกไม่บอลงไปเนี่ย
ดอก ดอกไม้อยู่ฮะเดี๋ยว
มันเน่า <laughs> มันเหม็นเน่าเลยอ่ะ
เหรอ
เออ
เอาไว้นี่ก่อนนะแม่
เอาไปก่อนนี่เออบ้างก่อน
ดอกไม้ อันนั้นอะไรเค้กป่ะนั่น
โอเค
จีเนื้อเค้กอีดีนะฮัน
ฉันจะเอาเทียนไปให้ลูกฉันเป่านี่
อันนี้ของแถมป่ะนี่
อันนี้เอาไปก่อน
สิพาพี่น้องไปเทศรถเด้อมันนี่เด้อ พี่น้องปองไปสุขุสุคน ไป โอ้ ปาด คือคักเถอะ เสียงคือคุณอ่านเลยดึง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  เอากระจกลงแน่ ไฟฟ้าค่ะแม่ แม่แพรวมาลองรถครั้งแรกนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ซื้อไพ่นั้นนะคือยังไม่ได้ขี่เลยเพราะว่า เอ่อ เข้าไปงานเนาะ ไปไปเลยเจ๊ ป๊าด ฮะ อิหยังก่อน
รถมีเครื่องเสียงไหม
มีสิ โอ้ย บอกไปแต่ย่านเนาะ รถมีเครื่องเสียงไหมปะนะ รถเขารุ่นไม่ปันนี่ หนู ขอโทษด้วยค่ะรถมีเครื่องเสียงไหมซอยซอยฉันฟังไหมผู้ใดก็ได้ อ่า <laughs> รถมีเครื่องเสียงไหม อ๋ออยากห้องไห้ดิคำถามนี่ อันนี้ยังไม่ได้ขี่พี่น้องเพราะได้ขี่ได้นี่ตั้งแต่ซื้อมาเพราะได้ขี่ซ้ำ แล้วมันล้อใหญ่มากเลยนะ มันคันใหญ่ด้วย เอาภาษาใช่ไหมบัน ไปน้ำเนี่ย ป๊าด ซื้อรถให้เมียพาเมียพาเมียมาขี่ในแบบนี้พี่น้อง ลองดูสิ
มันขับยังไง
เอา อย่าเป็นอะไรเพราะอุ้ย ฟุ้ง
ยังไงเลย
รถมีเครื่องเสียไหมพะนะหนู
เอาคือบางรุ่นมันก็ให้ไปติดเองไง
ไม่ค่ะอันนี้รถเขาแบบรถแบบรุ่นใหม่ ไป พี่น้องเฮา
แต่ว่าเกาแต่เกาแต่มันก็ไปโหลดไง อันนี้มัน
เข้าโค้งให้ดูนะจ๊ะ
เข้าโค้งเลย เข้าโค้งเหรอ
เข้าโค้งให้ดู ป้าเท่มากเลยดูข้างหลังกว้างมากอันนี้จะมารีวิวรถนะจ๊ะ รถคุณแม่ส่วนตัวเขาจะขี่ให้พ่อไหมเนาะ
ฉันขี่แน่นอนล่ะ
เออ
ปากกาปากกา
เดี๋ยวพ่อเอาให้ ไปเลยสิงๆไปเลย
เป็นตะขี่มวนเนาะแบบ
ย่ำทางไก่กันบ่
ขี่ไปไทหน้าทุ่งหน้าสิ ทางไกลสิก็สิมวน
ภายในก็จะเป็นแบบสี่ประตูพี่น้องหลังคาดำ
แล้วเดี๋ยวกลับไปเราจะไปรับลูก
เออ ขับป้าแจ๋วด้วย มันสูงดีไหมมันเห็นมาทุกอย่างเลย
ฉันชอบแบบนี้นะฟิล์มติดเท่าไหร่นี่
ข้างหน้าเหรอ
อ่า
ข้างหน้าหกสิบ ข้างๆก็ข้างหน้าหกสิบข้างๆแปดสิบ กลับตัวนี้ไหมยังไง
พอดีก็ได้ กระจก
ฮะ
โทรศัพท์บังกระจก
โอ้ หลุ่นกับแฟน เอาดาเขาเงื่อนเขาจะวันนี้หนู
พี่น้องฉันเนาะ
เตเออ นึกว่าสิเอาดาไปเขาเงื่อนเขาสนุกสันดอก
บ้านพี่น้องฉันเนาะ
แค่อยู่พี่น้องกันนะ หาเขาโพดา
แม่นบ่ล่ะ ฉันจำบ้านผิดบ่ เมื่อบ้านของกระจกมัน
ถอยด่าเขาเงื่อนเขาโอ้บพี่น้องแค่อยู่สันดอก
เออว่าแม่นเขาละคนละหลัง
ฮะ
แม่นอยู่บ่วะจิ๋วเลย
หนู
พี่น้องเบิดบ้านเลย
รถบึกบึน ชอบไหมจ๋า
ชอบที่สุด
ว้าว ชอบที่สุด หัวอยู่ข้างหน้า
ไปนะครับลูกพี่
โอ้ย สิ่งนะ
ลูกชายแม่หล่อที่สุด
มันก็จะมีอ่ามันก็จะมีเสียงล้อหน่อยเพราะล้อมันใหญ่เขาบอก อนาคตก็อยากปรับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนได้แต่ว่ามันเป็นแบบความเพื่อความเท่ไง ก็จะมีเสียงล้อด้วย
ไม่เปลี่ยนหรอก เปลี่ยนมันกับบรอแล้วเนาะสู
ใช่หมายถึงเบื่ออะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบไลฟ์สไตล์ไงล้อน่ะ
เขาไม่เบื่อหรอกขนาดพ่อเขายังไม่เบื่อเลย
อืม
ชิมิ
จ้า
ชิมิชิมิ มุ้งพิงมุ้งมิงกระดิ่งแมว
อันนี้จะเป็นรถรุ่นนะครับผมจะเป็นฟอร์ดแบบกระบะสี่ประตูพี่น้องตัวใหม่นะครับพี่น้องก็เลยไปเลือกซื้อไปเลือกซื้ออ่า ในเน็ตแล้วก็ไปเลือกรุ่นแล้วก็ไปเลือก ข้างในอีกหลังคาขันบดำก็บอกเลยพี่น้องคอยนะขันเป็นหลังคาขาวก็บอกคือหลังคาขาวมันเหมือนกระบะทั่วไปไง
ใช่
พ่อก็เลยเลือกหลังคาเป็นสีดำมันค่อยเดี๋ยวไปดูสปอร์ตอะไรเงี้ย อันนี้คือไม่ได้แต่งได้มากับรถเด้
เออ อ่าเลย
มากับรถหมด
อ่ะเรส
อืม เดี๋ยวไปรับนาริตากันครับผมไปทำนาริตากัน ซื้อรถไหนแฟนกับพาแฟนมาร่องรถ test รถพี่น้องทดลองขับรถ
เออ
<coughs> หน้าเลยนี่
จะเรื่องจบองศาเสีย
อืม
มีแปะแล้วมั้ง
อุ้ยอันน่าจงน่าจากเพื่อนสว่างกระจ่างแจ้งดีเลย
เลิศ
เดี๋ยวเจอรั่วพ่อก่อน
สระว่ายน้ำของคุณพ่อ คุณพ่อ
ไปครับนาริตาพี่น้อง
ไปรับลูก
ชอบอยู่ข้างในก็ชอบกว้างดีพี่น้องคอยก็มักอยู่ส่วนตัวคอยก็คอยก็มักอยู่คอยก็สิร้อยขี้ดอก
เธอไปขี่บีเอ็มของเธอเลย
อัน นี่ฟอร์ดกับฟอร์ดเจอกันยังไง ต้องทำโรงจอดเพื่อไหมเนี่ย <coughs> ป๊าด ถอยขึ้นไปอีกดีกว่า ย่ำขึ้นรูมันจะขึ้นไปบนนั้นมันอยู่นี่
ได้ยังไงตอนนี้
อ่า โอเค โอ้ยสูงไหลกระตกพี่น้อง หนึบ กระบะพันหนึบ ใช่หรอนี่ตา
เอการเห็นแล้วว่าเพื่อนมันน่ะ
บ้านเห็นซ้ำ
เอการ ไปกอไปกอ
เราจะเบิ้งในเฟซตัวพ
จ้าเอ๊ะพวกใครมารออยู่ตรงนี้
ยาการดิ ใครจะไปขี่บึ้นบึ้น ให้ตากล้ามาบีบแต่ให้ด้วยเลย ว้าสวัสดีขายังสวัสดีค่ะแม่ยังสวัสดีค่ะแม่ก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่ก่อนเอาไปบายยังไงอยู่นี่ จักเขามารับบ้าบัวสิไปบายเขา
สวัสดีค่ะแม่ก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่ก่อนด้วย
สวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดี มอยมอย
อ่ะสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
โอเค
มอย
บอยบอยว่าสั่นรองเท้าเลยหนู
รองเท้าไปใส่รองเท้าก่อนลูกไป
ไปเอาไปหรือยังแก
คือว่าจะไปกินเนื้อย่าง
ฮะ
คือว่าจะไปกินเนื้อย่าง
แค่ระวังมาเรียกว่าจะไปกินกับคอยนั่งร่วมมือเหรอ
อยู่ใส่ล่ะ
อยู่ร้านนั่นเด้
บุญห้องอ่ะ
เออโซ่คุณอ่ะ
ก็คุณเอานี่เขาน้ำมันทำบ่
นี่แหละเนาะหัวมึงใหญ่เนาะ
มี
นี่หล่ะใส่รองเท้าจีนเหลืองบ่ลูก
ป้าแอบเย็น
ถุงเท้าอยู่ไหนลูก
แต่มันเปิดพัดลมเหมือน
โอ้ยยายไส้ไปใส่หน่อยยายไส้
ดำนา
ดำหน้า
ดำนา
ว่าแล้วบ่
บ่
รองเท้าสีขาวไม่ได้รถเอาอยู่บ่
โอ้ย
ใส่สีเหลืองอยู่บ่
หืม
รองเท้าสีขาวได้รถ
นี่ตามเที่ยวมากินเนื้อค่ำ
ใส่สีใดก็ได้
ลูกนะ
กินเนื้อค่ำกับเรียนนี้
เบิ่ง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  แม่จะพาอีหนูไปกินเนื้อย่าง
เอานมมานำอยู่บ่ โอ้ยจะไปกินอะไรอย่างวะลูก
บุญเอ
เออไปบ่ไปที่ไหนเนี่ยไปเหมือนกันเนี่ย
ก็โซเชียลมือแรงกับใหญ่ตัวเจ้า
สู้สิว่ามือแรงมือแรงก็ไปกินไหม
เออ
เออ
ป้าไปเหมือนกันที่ไหน
ไปบริษัท
ไปไหวใช่
จะไปไหน
ใครจะไป
จะไปไหน
ใครจะไปยกมือขึ้น
ตาการไล่สดบ่
ใครจะไปยกมือขึ้นเร็ว
จะไปไหนจะไปไหน
ที่ได้เหยียบขี่บ่นี่ลูกมึง
คุณตาการยกมือ
ไปไหน
สิขี่มาแต่ใส่
ตาการไล่สดมาหน่อย
แม่นอะไรตัว
มึงมึงมึง
กินข้าวพัดนาริตามาหน่อย
เอาเลยตาย
โอเคโอเคโอเค
ยิงเลยตาย
เอฟซีค่ะ
เอาใส่ก่อนใส่ก่อนไปไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
ใครจะไปขึ้นรถบึ้นๆเร็วๆเร็วๆไปขึ้นรถบึ้นๆเร็ว
นี่นมเหรอ
ให้การไม่ขี้หัวให้การรถ
ฮะ
ให้ตาการไปบีบแต่ให้หน่อยเร็ว
ว่า จะไปจีไปลักจีอยู่
มีนมเหรอวะ
นี่แก้วไว้น้ำลงรถ
บัว
ลักขี่รถ
จ้าจ้าจ้า
ให้การจะไปรับขี่รถมา
จ้าจ้าจ้า
ยายยายไหนยายอยู่ไหนยาย
ลักขี่รถ
ยาย
ยาย ใครจะไปหายาย
ยายเจ็บ
บ่รู้ครับ
เจ็บ
นอน
เจ็บ
นอนดูอยู่เนี่ย
ตีตีได้ว่างหรือไม่ทอน
นอนกองคน
เกือบบ่ายโมง หอดบปลุกเลยเห็นนอนเลย
เวลาเมื่อยรถก็เมื่อยเครื่องมาลูก
เออเมื่อยอีนี้ตัวข่อยแต่ยังนอนทางนอนแล้วแต่หอดเฮือนกับรับเลย
น้ำไม่อาบใช่ไหมหลับเลยใช่ไหม
เพิ่นอยากเมื่อไหร่
บัวอาบเลยจ้า
ป้าอ้วนไปด้วยนะป้า
ไปกินเนื้อย่าง
มาไปแล้วกัน
คนอ้วนไม่ให้ไปดอกคนอ้วนให้คนจ่อยไป
บ่ายสามครึ่ง อันบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสองครึ่ง
นายตาก็ไปใช่ไหมนายตา
เอารถไปทางหา
ไปเขาจะไปเขาเอารถเขาไปแล้วกันหรอ ไปแล้วค่ะแล้วไปก็ได้
ไป
ไปสื่อความไปกันไป
คุณนิรดา
โอ้ยชุดแดงเกือบเลี้ยง
น้องมะนาวสวัสดีค่ะตาก้า
เปลี่ยนมาอยู่บ่
อ่ะขอวันตัวเหลืองกับแดงอ่ะ
ชุดก็ใหญ่แท้
เอฟซีส่งมาให้ก็เลยใส่
เอานี่ละ
พอดีพอดี
เอานี่ละงามอยู่
เอฟซีส่งมาให้
โอ้ยโชว์พุงแล้ว
ก็สวยไหมอะสวยไหมชุดอ่ะ
สวย
หน้าตาชุดสวยไหม
เอาของของคนมาแล้ววะเนาะของคนมาแล้ว
ชุดสวยไหม ตอบก่อน
ไปแล้วอยากไปแล้ว
ชุดสวยไหม
สวย
โอ้อยากไปแห้งแล้ว
อยากมัดผมไปใส่มัดผมก่อนเร็วๆแล้วจะไปกินมันเสียนี่ ใครรักแม่ใครรักแม่ยกมือขึ้น แม
จะเสื้อลายหนู
่ แม่กันแม่กัน
มันได้อาบน้ำง่ายง่ายว่ามีหายหมดเลย
พี่ผ่ายัง หอมแก้ม ออกข้างนี้
อืม
ขี่รถมาโดนเติบจังสิพ่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ว่า
บ่ เออ
พ่อแม่ว่าสั่น จะมาเสียความเงื่อนไหนใส่ถามหาพ่อ
คือพ่อพ่อกับแม่บ่
เออเพิ่นเพิ่นคือพ่อนะ
ใส่กินอะไรอย่างไรใส่ไหม
ครับค่ะ เฮ้ย แต่สร้างกลางหลายตัว
โอ้ โอ้
เรียนต่ำโทรศัพท์ให้การล่มแล้ว
น่าใส่ไม่ได้อีหนูนะ
ตอนน้ำเมียมาละเนาะ
คือว่าอยากพักผ่อนมาทำเนี่ย
เขาเจ้าว่างานเลื่อนพอดีใจ
พอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
คือว่าอยากพักผ่อนมา
งานเลื่อนผมเป็นว่าเสียใจได้ดีใจ
ยกมือขึ้น
สองขวดว่าอยู่อ่ะ
ยกมือขึ้นยกมือขึ้นสูง
อ๋อ มาใครจะไปกับแม่ต้องมัดผมก่อนนะคะ โอเคนะ
เอาอีกว่าจ้า
ใครจะไปกับคุณแม่ต้องมัดผมก่อน
โอ้ พัดอีบัวนี่ยังไม่กินอะไรอย่างอยู่สิ
ตามคนนี้กินกินแค่หรอเฉย
อีตุ่มติ่มไปเรียนหรอบ่อยใช่
ไปเลยดิ บอกมันไปหาเห็นมันโอ้ยบ่มีหมู่ซั่น
อืม
นายตาจาง
มันไปล่ำอยู่
นายตาจาง
หน้ามอ
มมสอยู่หน้ามอ
โอ้มีมอมสอ ตุ่มติ่มโอ้ยอีเนี่ยนี่เดี๋ยวบ้านนี่
นี่สี่ห้อยแล้วเนาะ
ละเอียดราชภัฏ
ห่ออะไรอะลูกไหนดูสิ
ห้อยแล้ว
ของใครไม่ใช่ของหนู อะไรอ่ะ แจวฮ้อนบ่นี่
น้ำเจียวฮ้อน
ครัวคุณนายบ่หรือไง
แม่นจ้ะ
โอ้มันจะเผ็ดก็ไม่เผ็ด
โอ้ครัวคุณนายมันส่งมาให้บ่
เพิ่นเพิ่นส่งมานี่เพิ่นว่ามันจะมีคนเบิ่งเอาไปหันลางเทื่อบ่มีไผอยู่บ่มีคนเห็นนะเพิ่นว่า
อืม
อ๋อ
ส่งมาไว้นี่จังเอาไปแบ่งกันเอาว่าซั่นมีผู้เบิ่งว่าซั่นอยู่นี่
เออ
โทรศัพท์กระเป๋า
โอ้ คือชัดเจนแท้ป่ะ
ได้เบิดแล้วเด้
กระเป๋าเงินกระเป๋าเงินมาแม่
กระเป๋า
กระเป๋าเงิน กระเป๋าเงินบ่ กระเป๋าเงินเอาเงินมาใส่ด้วยล่ะ
กระเป๋าใคร
เงินไปใส่เร็ว
กระเป๋าใคร
กระเป๋าไหน
เงินไปใส่เงินไปใส่เร็ว เงินไปใส่
พอดีเลย
เอาไปซ่อนกินแล้ว กินไปกินมาอยู่
เนี่ยล่ะ
กับอัน ขิง กินไปกินมาอยู่
ภาษาอย่าง
เลยโอ้ยแซ่กินเยอะ
สมาเสียงมาเทิงบ่
ภาษาญี่ปุ่น
มาเทิงประมาณดอก
ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม
เอาสูไปให้เปียน้ำกัน
ไปเลย
เลย
ใครจะไปเครื่องบิน
ปั๊บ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 
ขี่ไปทางผิดแล้ว
พ่อน้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะ
อ่าไปเติมพอดีขี่ได้อีกหกขี่ได้อีกเท่าไหร่แปดสิบกิโล
แปดสิบกิโล
เติมดีเซลเด้อ รถคันนี้เติมดีเซล รถสวยไหม รถสวยไหมคะ สวยไหมสวย สวยไหม
สวย
สวยอยู่รถใครรถแม่รถพ่อ รถพ่อเหรอ
โอ้
ใครหล่อพ่อหรือแม่หล่อ เอา แม่หรือพ่อหล่อ ใครหล่อสรุปเนี่ย ใครหล่อมากๆตอบเร็วๆ ทำท่าทำท่ามาตอบนะ ใครสวยขนาดนั้นในตาหรือนาริตาหรือพ่อ พ่อหรือตาใครสวย ให้ตาเหรอ เว้ย เย้ นั่นไง คาเฟ่เขาก็จะเสร็จแล้วที่สิบห้าเนี่ย
รั่วดิฮอดใช้แล้วรั่ว
รั้วภายในสามสิบวันแต่อันเนี้ยวันที่สิบห้าเสร็จตัวไอ้
กับห้องน้ำ
ห้องน้ำแมน
จ้า เออน่ะน่ะไหมตอนเดี๋ยวเอาหลิวมาอ่าน
เดี๋ยวเขาปรับไหมมันยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
คนไหนคนสวยให้ตั้งใจเดาเด้ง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 เดาเดาเด้ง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 เดาเดาเดา เดา มอย
บอกคือค่ะ
อันมอยนี่บอกนั่งมาบอกกับมูดิอันบอกให้ให้บอกให้ไหนก็บอกเลยนะ เอา
ไปแล้วอีดากต้น รถก็นี่ดากขึ้นมาสี่เลย
รถคือด่านนุซีอีเลีย โอ้ยหงายหลังจำ หงายหลังจำหงายหลังจำ
โอเค
จะไปมาจะตีมาจอดไว้นะ ถ้าเพื่อนจะใช้เข้ามาเอาเพราะว่ามันไม่มีที่จอดอยู่นั่นน่ะมันเดียด
เออไป ไปเลยไหม
จ้ะไปเลย ไปเลยก็รอตรงนี้เสีย
เดี๋ยวแม่ไปเอากระเป๋า แม่ไปเอากระเป๋าก่อน
อ่าจะไปกินเนื้อย่างกันฉลองรถใหม่กัน เราก็จะไปกินเนื้อย่างเกาหลี ใครจะไปกินกับพ่อยกมือขึ้นแล้วก็จุ๊บพ่อหนึ่งที่ แม่ไปเอารองเท้าให้นาริตะไง เดี๋ยวก็มาแล้ว แม่ไปเอารองเท้าแล้วก็เราก็จะบึ้นๆไปซื้อขนมกินกันใช่ไหมคะ อ่ะส่งจุ๊บก่อน ส่งจุ๊บพ่อก่อน จุ๊บพ่อก่อนหนึ่งครั้งแล้วพ่อจะไปไปข้างล่างวาย เปิดอะไรเนี่ย โอ้ย ปาด คือปังแท้ บูเอามือตบปัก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  ใครรอใครรอพ่อหรือแม่รอ โกกีอยู่ไหนโกกีไปไหม กีไปไหมคะ โกกีไปไหมคะ อ่ะเปิดเปิดปิดกระจกขึ้นเอานิ้วปิดกระจกขึ้นเอาดันขึ้นงัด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 ขึ้น งัดมาสิ เอานิ้วงัดขึ้นเออ เออเออ ความสุขพี่น้องเอ้ยความสุขของครอบครัวแต่ละคนกับบ่คือกันพี่น้องของขวัญให้เมียกับว่ากันไปพี่น้องนะครับเนาะเอาเดี๋ยวจะมากันไหมพี่น้องเดี๋ยวไปกินเนื้อย่างกันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันที่ร้านเนื้อย่างจ้า อืม อุ้ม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 อ่ะส่งจุ๊บหนึ่งทีค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ทำไม อ่า